สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ วันนี้อยู่กับเมย์ในเกม Roblox นะคะ และวันนี้นะคะเมย์ก็จะพาน้องๆนะคะ มาช้อปปิ้งในร้านขายของชำกันนะคะ โอเค ซึ่งตัวเกมจะเป็นยังไงนั้นไปดูเมย์เล่นกันเลยค่ะ แม่คะแม่คะแม่มาทำอะไรเหรอคะวันนี้แม่ก็จะมาช้อปปิ้งนะลูกนะ มาซื้ออะไรเหรอครับ วันนี้แม่ก็จะมาซื้อ ที่ดูดซ่วมนะลูกนะ รู้สึกว่าส้วมของเราเต็มนะลูก และก็ตอนนี้ส้วมของเรานี่สกปรกมากเลย โอ้โห ดีมากเลยครับ ผมนี่ยังไม่กล้าขี้แล้วก็ไม่กล้าฉี่เลยครับแม่ โอเค อ่า รู้สึกว่าคนนี่ที่นี่ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่เลยอะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเนี่ย จริงด้วยครับ อ่า เราก็ลองถามคนนี้ดูสิว่าเกิดอะไรขึ้น ที่ร้านเราเนี่ยขายไม่ได้เป้าอ่ะผู้จัดการเลยล็อกขังพวกเราเอาไว้อ่ะ โอ้โห ผู้จัดการนิสัยไม่ดีมากๆเลยนะครับแม่ ใช่แล้วลูก รู้สึกว่าผู้จัดการอาจจะเครียดแล้วก็กลายเป็นบ้า เลยขังพวกเราเอาไว้ที่นี่ โอ้โห แล้วเราจะไปล้างส้วมยังไงล่ะเนี่ย จริงด้วยครับแม่ งั้นเราต้องหาทางออกไปล้างส้วมที่บ้านกันแล้วลูก โอเคครับแม่ โอ้โห รู้สึกว่าที่นี่นะคะ อือหือ ของนี่แบบว่าตกเต็มพื้นเต็มไปหมดเลยนะคะ จริงด้วยครับ อ่า อันนี้นะคะ ให้เรากระโดดนะคะ นี่ หลบสิ่งกีดขวางนี่นะคะ ที่หกเต็มพื้นนี้นะคะ อ่า แล้วก็ไปหาทางออกกัน อือหือ โอเค เซฟเอาไว้ และนี่ห้องอะไรอ่ะ อุ้ย อันนี้ก็ห้องไว้สำหรับให้เด็กเล่นนะคะ โอ้โห และนี่อะไร โอ้โห ขวดนะคะ ซอสอะไรพวกนี้ตกเต็มพื้นหมดเลย เราก็ดีเลยกระโดดนะคะ หลบสิ่งกีดขวางนะคะ อย่าให้โดนพวกซอสพวกนี้นะคะ และคนนี้พูดอะไรอีกล่ะเนี่ย อะไรเนี่ยน้ำหกเต็มพื้นอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห แม่ครับ น้ำหกเต็มพื้นอย่างนี้แล้วเราจะไปยังไงล่ะครับแม่ งั้นเดี๋ยวเราต้องหาทางที่จะหลบเลาะน้ำนี้ออกไปนะลูกนะ แล้วไปยังไงอะครับ เดี๋ยวดูซิ ตรงนี้ขึ้นไปได้ไหม รู้สึกว่าจะขึ้นไปไม่ได้นะ แล้วไปทางไหนล่ะครับ แม่ขอดูก่อนนะลูกนะ นี่ไงทางนี้ไปได้นะลูก โอเค ชวบ อึส นี่ อือหือ โอเค เรียบร้อยแล้ว พนักงานก็ยังขยันขันแข็งทำงานอยู่เลย จริงด้วยครับ เหลือแต่ผู้จัดการนะเท่านั้นล่ะครับ ที่ใจร้ายอะครับ แม่ ใช่แล้วลูก เพราะขายไม่ตามเป้านะ เพราะกลัวว่าร้านจะต้องเจ๊งนะลูก โอ้โห น่าสงสารจังเลยนะครับ ถ้าร้านเจ๊ง พนักงานนี่ก็ไม่มีงานทำใช่ไหมครับแม่ ใช่แล้วลูก งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องหาทางออกแล้วก็ไปร้านอื่นกันดีกว่านะลูกนะ โอเคครับแม่ ส่วนพื้นนี้นะ รู้สึกจะเป็นน้ำแข็งนะ โอ้โห ถ้าเดินไปก็ลื่น โอ้โห ลื่นจริงด้วย อือหือ ลื่นนะคะ ชวบ โอ้โห ต้องกระโดดให้ทัน ชวบ โอ้โห ลื่นนะคะ เป็นน้ำแข็ง อ่า โอเค เราก็ผ่านมาได้นะคะ โอเค แล้วเราก็เซฟ สวัสดีครับ สวัสดี โอ้โห เราอยู่คนละทางกันนะครับ ประตูกั้นทางรักของเราครับ โอ้โห ลูก ทำไมเชยอย่างนี้ลูก โอ้โห เน่ามาแต่ไกลเลย โอเคลูก อ่า เดี๋ยวเราก็ จะต้องแบบว่าไปต่อนะลูกนะ อ่า ไปยังไงล่ะเนี่ย อ๋อ เราจะต้องเข้าทางนี้หรอ โอเค เดี๋ยวเราจะต้องเลาะทางนะลูกนะ เพราะว่าตรงนี้น้ำตกเต็มพื้นไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะเลาะ ผ่านทางบ้านของเล่นนี้นะลูกนะ โอ้โห ผมเคยเห็นครับ ที่ตามงานวัดใช่ไหมครับ อ่า ในห้างสรรพสินค้าก็มีนะลูกนะ ไม่ใช่แค่งานวัดนะลูก อ๋อ เข้าใจแล้วครับแม่ นี่ไง วู้ อันนี้ก็จะเป็นลูกโป่งนะคะ อันนี้ อ่า เอาไว้สำหรับเด็กๆเล่นนะคะ ตอนนี้พี่ก็อายุเยอะแล้ว เล่นไม่ได้ โอเค เราก็เดินเซาะๆละกัน นี่ ค่อยๆเดินนะคะ อันนี้ชวบนี่ อ่า เลาะเลาะตามทางไปเลยนะคะ อุ้ย อะไรเนี่ย เห็นช่องแคบอย่างนี้ให้เรากระโดดเหรอ โอเค แล้วไงต่อ เฮ้ย ไปไงต่อแล้วเนี่ย จริงด้วยครับ เอาไปได้นะคะ โอ้หวาดเสียว ทำอะไรให้เราหวาดเสียว นึกว่าจะแบบว่ากระโดดทีจะไปตายนะคะอันนี้ อ่า อันนี้ก็รู้สึกว่า ไม่น่าให้โดนนะคะ ที่เป็นสีๆนี่นะคะ ที่ขั้น นะคะ อันนี้ เอ้า เอาไว้หลอก โอ้โห เราก็ตกใจ โอเค งั้นก็เดินได้ปกตินะคะ เอาไว้หลอกเรานั่นเอง โอเค และไอ้สีเขียวนี่ล่ะ <laughs> ให้เรารอดหรือเปล่า อ่า ด้วยความแบบว่า <laughs> เราก็กลัวตายนะคะ อันนี้ อ่า เราก็กระโดดขึ้นไปเลย ชวับ นี่ กระชวับ นี่ อึส นี่ เรียบร้อย อึส อุ๊ย มีนี่ด้วย อุ๊ย สไลด์ลื่น โอเค ผ่านรอดเลย สไลด์ลื่นอะชู โอ้โห ตุ๊บ อือหือ หน้าทิ่มเลยนะ โอเค ให้เรากด save ก่อน กด save เหยียบ save ก่อน ชาบ เรียบร้อย โอ้โห ตุ๊กตาเต็มไปหมดเลยครับแม่ ใช่แล้วลูก ตุ๊กตา มีหลายสายพันธุ์เลยนะลูกนะ มีทั้งมังกร ตุ๊กตาหมีด้วย จริงด้วยครับ อ่า เราก็อย่าโดนน้ำเด็ดขาด โดนน้ำตายคาที่นะคะ อันนี้ กระโดดในลูกบอลสีๆนะคะ ชวบ ชวบ อื้อ เสียว ชวบ อ่า ถึงแล้ว แล้วอะไรล่ะเนี่ย โอ้โห รู้สึกว่าจะเป็นผักนะคะแม่ โอ้โห ผัก จริงด้วยลูก ผักนี่ตกเต็มพื้นเลย ไม่สะอาดเลยที่นี่ ไม่น่าล่ะ ถึงร้านไม่มีใครเข้าอ่ะ จริงด้วยครับ โอเค เราก็ โอ้โห อะไรล่ะเนี่ย อือ แม่ครับ ระวังนะครับ ใช่แล้วลูก อันนี้ก็จะมีเปลือกกล้วยแล้วก็แอปเปิลองุ่นนะ โอ้โห พุ่งมา เราก็ต้องหลบให้ดีๆนะคะนี้ ก็ต้อง กะจังหวะให้ดีๆนะคะชวบเอ้ย โอ้โห แอปเปิล แอปเปิล แอปเปิลเอ้ย ใจเย็นนะจ๊ะ แอปเปิลจ๋า ชวบ โอ้โห ต่อไป องุ่นนะคะ และนี่อะไรเนี่ย โอ้โห ต่อไป เจอกับใครอีกแล้วเนี่ย นี่นี่เข้าไปในร้านหนังสือกันเถอะ โอเคเราก็เข้ามานะคะ โอ้โห รู้สึกว่าร้านหนังสือนี้นะคะ จะทำทางเหมือนเขาวงกตเลยนะคะ จริงด้วยครับแม่ อ่า เราก็ต้องหาทางนะที่จะออกไป โอ้โห ทาง หนังสือเต็มไปหมด แล้วเราจะหาทางออกไปยังไงล่ะเนี่ย อุ้ยตรงนี้ก็ตัน อุ้ยต้องมีทางลับแน่ๆเลย จริงด้วยครับ อ่า เราก็หาดู อุ้ยอุ้ยส่องดูส่องดู ต้องมีประตูลับ อ่า นี่ไงโผล่มาแล้ว โอ้โห เราก็โผล่ออกมาอีกด้านหนึ่งนะคะ อ่า ไหนดูซิ อันนี้อะไรประตูนะคะ จะมีประตูด้วย โอ้โห และอะไรเนี่ย โอ้โห รู้สึกว่าห้างสรรพสินค้านี้ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ โอเค เดี๋ยวเรานะคะ ก็ปีนขึ้นไป อ่า มีไม้นะคะอันนี้ โอเค ไม้รอยต่อ เราก็เดินตามรอยต่อของไม้เลยนะคะอันนี้ อ่า ตามทางเลยชวาบ อือหือ ต้องค่อยๆหน่อยนะคะ ตกไปทีตายแน่ๆเลย จริงด้วยครับ ข้างล่างน่าจะเป็นปูนที่ยังไม่แข็งใช่ไหมครับแม่ ใช่แล้วลูก อ่า ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นบันไดเลื่อนนะ อ่า ยังสร้างไม่เสร็จเลยที่นี่ ชวับ อ่า โอ้โห นี่นี่ก็เหมือนกัน นี่เฟรนช์ฟรายใช่ไหม เราก็ต้องกระโดดข้ามนะคะ ร้านแมคโดนัลล์นั่นเอง โอเค รู้สึกว่าสกปรกมากเลยนะคะที่นี่ อาโชะอาเชะอาโชะอาเชะ อึส อ่า save เลย อู้นี่แฮมเบอร์เกอร์อีก อือหือ ไม่น่าล่ะร้านถึงจะเจ๊ง เพราะอย่างนี้นี่เอง เพราะไม่ทำความสะอาดนะลูกนะ โอ้โห รู้สึกว่าแฮมเบอร์เกอร์นี่จะเล็กลงเรื่อยๆนะ อ่า ชวับ อ่า และนี่อะไร อุ้ย เสื้อผ้า ขนาดเสื้อผ้ายังแบบเละเทะขนาดนี้เลย โอ้โห เราก็โดดข้ามเลยนะคะ เสื้อผ้า อือหือ อะโชะ เชะ ชวับ อ่า และคนนี้พูดอะไรอีกล่ะเนี่ย นี่นี่ประตูเนี่ยพังแล้ว พวกเธอจะต้องไปประตูทางนู้นแทนนะ โอเค ประตูนี้ไปไม่ได้ เราก็จะต้องไปประตูทางนี้ใช่ไหม โอเค เราก็ ขึ้นมาละ ว้าว อันนี้ก็น่าจะเป็นโกดังเก็บของนะลูกนะ โอ้โห แล้วจะไปยังไงล่ะครับ ก็คงจะต้องกระโดดขึ้นไปนะลูกนะ อ่า ปีนไปเลย ชวับ นี่ ชวับ นี่ กระโดดขึ้นไปเลย โอ้โห เหมือนห้องสมุดเลยนะคะสวัสดีครับสวัสดี โอ้โห เราก็เจอ เพื่อนนะคะ ที่มีอุปสรรคเดียวกับเรานะคะ ก็คือหาทางออกไปจากที่นี่เหมือนกันนะคะ อ่า เราก็ดีเลย กระโดดเลย อือหื รู้สึกว่าเราจะต้องขึ้นไปทางรูระบายอากาศนะอ่าชวบอ่าโผล่มาละนี่อ่าและเราก็กระโดดเลย กระโดดข้ามไปเลยนะ ข้ามไปห้ามโดนน้ำสีเขียวๆใช่ไหมครับแม่ใช่แล้วลูกอ่า เราก็ต้องกระโดดไปชวบนี่อึสนี่โชะ อ่าอย่าตกตรงน้ำสีเขียวเด็ดขาดไม่งั้นเราก็ตายคาที่นะคะโอเคเราก็ ผ่านแล้วนะคะนี่ก็คือช่องทางระบายอากาศนะคะนี้ช่องแอร์นั่นเองโอเค เราก็ออกมาจากตรงนี้เอ้านี่ไงประตูล็อกอ๋อ ในที่สุดเราก็ออกมาได้แล้วนะคะนี่อะไร อันนี้ก็เหมือนกันหรอประตูล็อกหรอให้เราไปทางไหน ไปอีกทางหนึ่งนะคะโอเค อ่ารู้สึกว่าอือหือแม่ครับเหม็นมากเลยครับรู้สึกว่าเราจะต้องผ่านช่อง นี่นะคะ พวก แช่ของเย็นๆนะคะก็คือพวกแช่แข็งพวกอาหารสดนะคะนี้โอ้โหรู้สึกข้างในนี้หนาวมากเลย จริงด้วยครับแม่ขนผมตั้งเดแล้วครับโอเคลูกอ่าทนอีกนิดนึงนะลูกนะเราก็จะออกไปจากที่นี่ได้แล้วโอ้โหหนาวมากๆเลยและน่ากลัวสุดๆเลย จริงด้วยครับอ่าเราก็กระโดดข้ามเลยนี่กล่องชแวบนี่อึส โอเค กระโดดอึสอ่าเรียบร้อยออกได้แล้วลูกนี่เออหือเราก็เซฟทันทีเลยและนี่อะไรโอ้โหอุปสรรคเยอะเหลือเกินแค่เรานี่มาซื้อน้ำยาขัดส้วม ที่ปั๊มส้วมโอ้โหกลับต้อง มาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะจริงด้วยครับอันนี้นะคะเราก็กระโดดเลยนะคะนี่ตามช่องเลยนะคะโอเค และอะไรอีกละเนี่ยอ่าขึ้นลิฟต์ใช่ไหมโอเคเราก็มาโผล่ที่ไหนโอ้โหห้องเก็บของนะคะโกดังเก็บของนั่นเองโอเค โอ้โหเราก็กระโดดข้ามเลยนะคะนี่อ่าเราก็อย่าโดนสีแดงนะคะนี้โอเคกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง นี่ อันนี้เส้นใหญ่กว่าเดิมโอเค เราก็กระโดดชแวบนี่โอ้โห ใหญ่ กว่าเดิมนะคะนี้ อันนี้ก็ต้องเลาะนะคะทางให้ดีๆเลยนะคะอ่าอย่าให้โดน สีแดงเป็นเด็ดขาดเลย อ่าชแวบนี่โอเค อันนี้เส้นเล็กนะ กระโดดชวับนี่โอ้โหเราออกมาที่ไหนแล้วเนี่ย อ่าออกไปได้ปะไม่ได้อุ้ย อ่า นั่นไงนั่นไง อ่าโอเคที่ save ชูนี่เรียบร้อยขึ้นลิฟต์ อ่าและโผล่ไปที่ไหนแล้วเนี่ย ไม่มีที่ไปแล้วเหรอเราจะออกไปจากที่นี่ได้ได้แล้วใช่ไหม น่าจะได้แล้วนะครับแม่โอเคและและเส้นนี่อะไรล่ะ อึดกระโดดนะคะโอเค เราก็ออกมาได้แล้วว้าวสุดยอดอือหือในที่สุดเราก็ออกมาได้สำเร็จแล้วนะคะอันนี้จริงด้วยครับแม่ อ่าเอายังไม่ถึงเหรอเนี่ย อ๋อ ยังไปต่อนะคะโอเค รู้สึกว่าต้องระวังด้วยนะคะนี้อืดโอ้โหทางลื่นนะคะทางลื่นหลบชวบชวบโอ้โหลื่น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 โอ้โห อุ้ยเดินอย่างไวเลยนะคะอันนี้โอ้โหในที่สุดเราก็กลับมาถึงอ่าจุดหมายได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเก็บก่อนเก็บก่อน โอเคเราก็ผ่านเสร็จสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้โอ้โห อุปสรรคในการที่เราเนี่ยมาซื้อของเพื่อที่ให้ส้วมของเรานี่นะคะแบบว่าคงสภาพดีแต่กลับมาเจอเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดนะคะอันนี้อ่าเราก็เลือกสีให้เราเนี่ยนะคะเดินนะคะทั่วแมปนะอ่าบ้านเข้าไม่ได้ด้วยเอาไว้โชว์เฉยๆนะคะอันนี้จริงด้วยครับโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายครับ